สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Prasong farm ครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่สระบุรีนะครับมาดูควายลูกผสมมูร่านะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุยกับเจ้าของนะครับลุงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณลุงแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อนายออสครับผม
ครับผม ของคุณลุงมีเบอร์โทรไหมครับ
โทรศัพท์มีแต่ไม่รู้เบอร์ครับผม
เอาละเดี๋ยวผมเอาลงทีหลังนะครับเนาะ
ครับผม
คุณลุงเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับ
โอ้แต่รุ่นพ่อเขาเลี้ยงมาก่อนแล้วผมก็มาต่อที่หลังพ่อเขาไม่ไหวป่วยผมก็มาเลี้ยงต่อเขา
อ๋อ ครับ ส่วนมากจะเป็นลูกผสมมูร่านะครับเนาะ
ลูกผสมครับผม
ครับแม่พันธุ์เป็นไทยๆเราเหรอครับเมื่อก่อน
ควายไทยเลยครับเอาซื้อแต่พ่อพันธุ์เข้าอย่างเดียวครับ
ครับอ๋อเปลี่ยนเอา
เปลี่ยนแล้วครับ
บางแม่ก็เห็นจะมีแม่ใหญ่ๆอยู่นะครับเนาะ
ครับผมนั้น
แม่ใหญ่
รุ่นแม่พวกผสมมูร่ารุ่นแรก
ๆครับ
คราวนี้พ่อมันเลยมันจะทับลูกเราก็เลยเอาออกก็เลย
อ๋อต้องขายออกใช่ไหมครับ
ต้องขายออก
ตอนนี้คุณลุงเอาพ่ออันไหนมาใส่แทนครับตอนนี้ครับ
ก็เป็นพ่อไทยอยู่พ่อคอกเรานี่แหละว่าจะเปลี่ยนอยู่ว่ามันจะทับกันเองแล้ว ว่า
อ๋อ
จะให้ย่ามันดีกว่านี้ว่าจะหาเปลี่ยนอยู่
ครับ ก็คือพ่อพันธุ์หลักเราขายไปก่อนแล้ว
ขายไปก่อนนะครับ
พอลูกมันโต
เอาลูกโต
ครับอันนี้ได้กี่ชุดแล้วครับสำหรับมูร่าเนี่ยครับ เลือดมูร่าที่มาผ่าเนี่ยครับ ได้กี่ชั้นแล้วครับ
สามชุดแล้ว สามชั้นแล้วครับ
โอ้3ชั้นแล้ว
มันออกเป็นไทยบ้างไม่ไทยบ้างก็มี
ครับ แต่ดูเฟรมเขาบางตัวเขาจะเริ่มสูงเริ่มใหญ่ขึ้นมานะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
ว่าจะเปลี่ยน พ่อพันธุ์อีกชุด
อ๋อ ถ้าเปลี่ยนพ่อพันธุ์อีกชุดหนึ่งเอาหน้าหนามาเติมก็จะใหญ่กว่าเดิมนะครับ
ใหญ่กว่าเดิมเคยเอามาแล้วคราวนี้เอาควายเขา ไม่ได้แบบปล่อยฝูงอ่ะมันเป็นควายขังคอกอ่ะขังอย่างเดียวเราไปเอามาแล้วเราคิดว่ามันจะอยู่
มัน ครับ
มันไม่อยู่มันเดินหนีไปตลอดเลยมันเดินไม่เอาฝูงมันเดินอย่างเดียว
อ๋อเพราะว่าเราเลี้ยงไล่ทุ่งใช่ไหมครับ
เลี้ยงไล่ทุ่ง
ครับตอนนี้ของคุณลุงมีกี่ตัวครับตอนนี้ครับ
80 ตัว
80ตัวตอนเยอะสุดเท่าไหร่ครับตอนเยอะสุด
100
อ๋อ100
ก็ขายรักษาตาเขาแหละ
ครับอ๋อพอได้เอาเงินไปรักษาคุณตานะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
ขายแม่ใหญ่แล้วก็แม่สาวใหญ่ไปทั้งนั้นเลย
ครับ แล้วของคุณลุงช่วงไหนจะมีแบ่งมั่งครับพอพาชมคร่าวๆได้ไหมครับเผื่อให้พี่น้องพอดูคร่าวๆรู้พิกัดก่อนเผื่อช่วงไหนที่คุณลุงมีแบ่งเผื่อพี่น้องสนใจสายพันธุ์จะได้มาขอแบ่งนะครับพอพาเดินดูคร่าวๆก่อนได้ไหมครับ
ก็หมด โอ้ คือมันก็มันยังไงก็บอกไปเถอะยังตอนนี้แม่ควายยังไม่แบ่งไง
แต่ ตอนนี้คือมันยังไม่แบ่งไม่ได้ครับ
แบ่งไม่ได้ครับผม
แต่ให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะ
ครับผม
ครับดูคร่าวๆก่อน
ก็มีอย่างนี้
ครับ อันนี้ก็แม่สูงประมาณ140ได้นะครับเนาะ
ครับผมแล้วก็มีอย่างนี้นี่
ครับ
ก็มีอย่างนี้
พาพี่น้องชมคร่าวๆก่อน
ครับผม
ลูกเขาจุดเด่นคืออะไรครับมูร่าที่คุณลุงเลี้ยงมาเนี่ยครับจุดเด่นเขามันจะดีกว่าไทยยังไงครับ
โครง ช่วงโครงสร้างแล้วความแข็งแรง
โครงสร้างดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วอย่างถ้าเกิดลูกประมาณ5 ชั่วโมงก็เดินตามก้นแม่ได้เลย
อ๋อก็คือแม่พันธุ์เราเป็นควายไทยๆ
ควายไทย
ก็เอามูร่ามาใส่
เดินข้ามเขาช่องนั้นมา
ครับอ๋อนี่นะครับของคุณลุงก็จะเลี้ยง
นู่น ในป่า
แถวป่าแถวเนินเขานะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้คือบายพัดสระบุรีนะครับมีควายอยู่เยอะนะครับแถวนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งฝูง ถ้าเกิดพี่น้องท่านใดสนใจก็เดี๋ยวจังหวะที่คุณลุงแบ่งขายก็จะมาขอแบ่งคุณลุงได้นะครับเนาะ
ครับผม
ครับแต่คืออันนี้คุณลุงบอกว่าขายไปหลายตัวแล้ว
ขายไปหลายตัวแล้วครับ
ครับ ขายไปหลายตัวแล้วเดี๋ยวมันจะหมดแม่พันธุ์ก็
แต่ก่ อนนี้แม่ควายไทยก็จะเตี้ยๆอย่างนี้เลยเนี่ยเราก็เหลือแม่เก่าอยู่แม่จีแม่ควายไทย
ครับ อ๋อ
แม่เตี้ยๆอย่างนี้เราก็เอาพ่อพันธุ์ใส่เอา
เดี๋ยว ครับขอความรู้คุณลุงหน่อยครับอย่างแม่พันธุ์เราสูงสักประมาณ120กว่าถึง130แล้วเราเอามูล่าเติมแล้วมันจะสูงประมาณเท่าไหร่ครับความใหญ่
สู งหนีแม่มันเอาเรื่องอยู่
เป็น10 เซนไหมครับ
หนี10 เซนก็อย่างนั้นแม่มันเนี่ยนั่นน่ะ
ครับ
เนี่ยแม่คนน่ะแล้วไอ้นั่นน่ะลูกสาวมัน
อ๋อโอ้มันก็โตเกินกันเยอะเลยนะครับ
เกินเยอะครับผม
ครับ อ๋อถ้าอย่างพี่น้องมีแม่ไทยๆอยากจะพัฒนาเรื่องโครงสร้างเรื่องน้ำนมก็หาพ่อที่เลือดสูงๆไปใส่นะครับเนาะ
ใช่ครับผม
มูล่าเลือดสูง แล้วอย่างของคุณลุงนี่เลือดมูล่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ของผมก็80ไม่ได้ตึงไม่ร้อยเหมือนเขา
ก็ อ๋อ80ได้
ได้
ครับ น้ำนมมันดีกว่าเดิมนะครับเนาะสายมูล่า
ครับผม ครับผมน้ำนม
มันเป็นควายนมเนาะ
ควายนมแต่มันให้ลูกแข็งแรง
ครับ ครับ
แล้วไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยแล้ว
ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยถ้าเทียบกับควายไทยล่ะครับคุณลุงครับ
ควายไทยก็อยากเจ็บป่วยหน่อย
อ๋อไม่แข็งแรงเท่า
ไม่แข็งแรงพอกินหญ้ามันจะโตหนีกันเยอะพอควายน้อยเริ่มกินหญ้าเป็นอ่ะมัน
ครับ ครับ
จะยืดหนีกันไปเลย
อ๋อคือ การเจริญเติบโตดีกว่า
ดีกว่า
น้ำนมดีกว่า
ดีกว่า
ครับ ถ้าจะให้แนะนำนี่คือถ้าเกิดพี่น้องมีควายไทยๆไม่สูงเอามูล่าไปเติมเอาโครงสร้างดีกว่าครับงั้น
ได้ครับเติมได้
ครับ เติมได้ เรื่องนิสัยแล้วครับเขาดุกว่าควายไทยไหมครับการเลี้ยงการอะไรเนี่ยครับเลี้ยงง่ายไหมครับ
มันขึ้นอยู่กับตัวมันมันไม่ใช่มันขึ้นกับมันขึ้นอยู่กับนิสัยตัวของมันเองเลย
ครับ
ไอ้พวกนี้ ถ้าเกิดมีลูกมันก็จะเอาเรื่องอยู่แต่ถ้าเกิดมันรู้เจ้าของแล้วมันก็ไม่นั่น
อ๋อ ก็ถือว่าก็เลี้ยงง่ายอยู่
เลี้ยงง่าย
ครับไม่ได้ดุไม่ได้อะไรครับ
แต่มันก็จะแต่มันนิสัยมันดีมันจำข้อนะ
ครับแล้วอย่างพ่อพันธุ์คุณลุงไปซื้อมาจากที่ไหนครับ
ถ้าเกิด
พ่อพันธุ์ที่เราจะมาผสมแบบนี้ครับ
เขาไปซื้อยกฝูงมาคราวนี้เราก็ไปซื้อแม่มันมาแม่กับลูกมันมา
ครับ
ผมก็ไปซื้อตัดเข้ามา150,000
อ๋อ
4 ตัว
4 ตัว
4 ตัว
เอามาทำสายพันธุ์
ก็เลยมีแม่มันเกิดคราวนี้แม่มันป่วยผมก็เลยเอาลูกกันไว้ขายเอาแต่ลูกกันไว้ขายแม่มันไป
ครับ เราก็ได้สายพันธุ์ไว้ยกฝูงครับ
ครับก็ขายยกฝูงอยู่
ทีนี้ถ้าคุณลุงเอาเติมอีกชั้นหนึ่งนี่ก็น่าจะโตกว่านี้นะครับชั้นต่อไป
โตกว่า
ครับเรื่องความนิยมนะครับคุณลุงครับตั้งแต่เลี้ยงมานี่เอามูล่ามาผสมกี่ปีแล้วครับ
5 ปี 6 ปีแล้ว
ครับ กระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับในสายพันธุ์ครับ
มันก็ดีอ่ะโครงสร้างมันดีเขามันได้ความยาว
ได้ความยาว
ครับผมแล้วก็ได้ความแข็งแรง
ครับ ครับ
มึนด้วย
อ๋อก็คือถ้าตัวใหญ่มันก็ได้ราคาหน่อย
ครับผม
ครับ
แต่ถ้าเกิดมันจะโตกว่าควายไทยมันรุ่นเดียวกันกินหญ้าแข่งกันอ่ะมันจะโตหนีกันเยอะ
ครับอ๋อคือการเจริญเติบโตมันดีกว่า
ดีกว่า
ครับถ้าพี่น้องเลี้ยงมีแม่ไทยๆอยู่ก็หาพ่อมูล่าไปใส่ก็จะดีนะครับเนาะ
เนี่ย เดี๋ยวเทียบกันดิวัยรุ่นเดียวเกิดพร้อมกันเลยเนี่ย
ครับ อ๋อเอาอันนี้ให้พี่น้องดูอันนี้คือรุ่นเดียวกัน
3 ตัว 4 ตัวกองเกิดน้อยๆที่ตะแสนกองอยู่คอกขางคอกตะแสน
โอ้มันโตหนีกันเยอะพอสมควรนะครับ
เยอะ
ครับ โตหนีกันเยอะพอสมควรเลย ถ้าเกิดพวกมูล่าก็จะโตไวหน่อยนะครับเนาะ
ตัวไวขาแข้งขายาวมันกินยาเก่งกินหญ้าเก่ง
ครับ
เดินก็เก่งนะ
อ๋อเดินเก่งพอสมควร
เดินเก่งพอสมควรเลยนะ
ครับ อันนี้คุณลุงปล่อยตั้งแต่กี่โมงครับ
2 โมง 2 โมงหน่อยๆ 2
อ๋อ 8 โมงปล่อยแล้ว
ไปเอาแล้ว
ครับก็5 โมงกว่า6 โมงเข้าคอกนะครับเนาะ
ครับผม
อย่างหลักการขายนี่ขายยังไงครับขายเราต้องการใช้เงินก็ขายหรือว่าขายเป็นชุดๆไปครับ
แต่ ขายตีเป็น ขายถ้าเกิดเราเดือดร้อนเงินเราก็ขาย
ครับ
ส่วนมากขายแต่ตัวผู้
อ๋อขายแต่ตัวผู้อ๋อเราเก็บแม่พันธุ์ไว้
ตัวเมีย แม่พันธุ์ไว้
ครับ
จังหวะควายมันถูกพอดีเลยช่วงนั้น
อ๋อ
ก็เลยเอาแม่พันธุ์มันได้ราคาดีกว่าก็เลยขายปล่อยแม่พันธุ์ไปไง
ครับ
แล้วก็แม่สาว
อ๋อช่วงที่ใช้เงินพอดี
ช่วงที่ใช้เงินพอดี
ครับ
ตาเขาป่วย
ตาป่วยพอดีต้องใช้เงิน
ต้องใช้เงิน
แต่ว่าลูกเขานี่จะแข็งแรงกว่าใช่ไหมแข็งแรงกว่าควายไทย
แข็งแรงกว่า แข็งแรงกว่า
อย่างคุณลุงพอจะรู้ไหมครับว่าอย่างมูล่ากับจัฟฟาราบัตนี่มันต่างกันไหมครับหรือว่ามันยังไงครับผมก็ยังไม่ค่อยมีความรู้
ต่าง
ถ้าอย่างนี้เหรอครับจะเป็นจับไหมครับหรือว่ายังไงครับไอตัวนี้ครับ
เอ๊ะ อันนี้พวกนี้ติดมูล่าอยู่ถ้าจับนี่ดูตัวผู้ตัวเมียก็ได้กระบาลเขามันจะกว้างกว่าโตกว่า
ติดมูล่าอยู่เหรอครับ อ๋อกระบาลเขามันจะกว้างกว่า
กว้างกว่า
ครับ
ไข่ดูแค่หลังแค่กระจาดหลังกระจาดข้างบนอ่ะมันจะกว้างกว่าพวกมูล่า
ครับ อ๋อ แล้วการเอามาไขว้กันได้ไหมครับคุณลุงครับ
ได้
ได้เหมือนกัน โครงสร้างดีเหมือนกัน
โครงสร้างดีไอ้พวกนั้นเนี่ยพวกโซนจับเนี่ยจะคุ้
ครับ อ๋อจะคุ้น
นกว่าถ้าเป็นติดลูกจับจะคุ้นกว่าถ้านิยมให้เอางั้นที่จะดีกว่า
ครับ อ๋อ ก็ได้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวรบกวนคุณลุงพาดูช่วงนี้หน่อยครับพาดูฝั่งนี้หน่อย
ได้ ถ้าพวกนั่นอ่ะมันจะคุ้นกว่าไอ้พวกถ้าพวกมูล่ามันจะเกิดลูกมันจะติดลูกออกจ้องหอง
ครับ คุณลุงครับอย่างไอตัวนี้แม่สูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยครับอย่างควายตัวนี้ก็สูงประมาณเกือบ140ได้แม่เขาประมาณเท่าไหร่ครับแม่เขา
โอ้ ได้ แม่เขานอนอยู่ไหนวะ
103ได้ไหมครับ หรือว่าประมาณนั้น
แม่มันเดี๋ยวแม่มันอยู่ไหนวะ แม่มันยืนอยู่นู่น
ครับแม่ไม่โตมากใช่ไหมครับ
นี่ตัว
ก็คือถ้า up size ขึ้นมาก็คือถ้าพี่น้องมีควายไทยก็เอามูล่ามาใส่เลย
ได้
ครับ
นี่แม่มัน นี่แม่มัน
ครับอ๋อ เพราะคุณลุงเลี้ยงมาหลายปีมันก็เป็นคนละชุดละทีนี้
คนละชุดแล้ว
ครับคนละชุดละ ตัวผู้ก็จะได้ขายไวกว่าใช่ไหมครับ
ตัวผู้ได้ขายไวกว่า
ครับตัวผู้ขายไวกว่า แล้วเรื่องการคลอดล่ะครับ
คลอด มันก็คลอดง่ายนะเองนะ
ก็คลอดง่ายเหมือนกัน
บางตัวอย่าว่ามันเกิดลูกเล็กอย่างเงี้ยอย่าว่าอย่ามันเกิดลูกเล็กเดี๋ยวพอมันได้ตั้งลำกินหญ้าในพวกมูร่าอะไรลูกมันตัวเล็กอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะแซงควายไทยเลยเดี๋ยวมันจะ ตอนกินหญ้าเดี๋ยวมันจะโตของมันเองเลย
อ๋อคือเกิดมาบางทีมันตัวไม่โตหรอกตัวมันเล็กครับ
ไม่โต ตัวเล็ก แต่พอเดี๋ยวพอมันตั้งลำได้มันกินหญ้าเก่งแล้วอะไรเก่งแล้วเดี๋ยวมันก็จะโตไวเลย
หรือว่าน้ำนมเขาดีด้วยครับคุณลุงครับ
น้ำนมนี่แหละน่าจะเกี่ยวน้ำ
น้ำนมด้วยหญ้าด้วยมันก็เลยจะโตไว
ใช่ครับ
ก็ถือว่าตอบโจทย์ของเกษตรกรนะครับเนาะ
ได้ครับ
จะได้ขายไวกว่า
ได้
ครับได้ขายไวกว่า
แล้วหัวนมราวนมหัวนมมันจะใหญ่ด้วย
ครับ มันมีปัญหาเรื่องการลูกกินนมไม่ได้ต้องป้อนนมเหมือนวัวเหมือนอะไรไหมครับควาย
ไม่
ไม่มีใช่ไหมครับ
นอกจากเราจะสังเกตมัน
ครับ
ถ้าลูกมันไม่สังเกตอันนี้เราคนเลี้ยงเราต้องรู้เราต้องหายามาฉีดเราต้องสังเกตว่าแม่มันเป็นไร
ครับ
ถ้าแม่มันป่วยหรือว่าแม่มันไม่สบายก็พกยา
ครับ อ๋อเราก็พกยาฉีดเอาก็คือต้องใส่ใจดูอาการเนาะ
ฉีด
ครับ อย่างของคุณลุงเลี้ยงมานี่เจอปัญหาอะไรหนักๆบ้างไหมครับ
ฉีด ก็มีแต่ช่วงที่ ลูกมีสกิมระบาดหน่อยๆมีลำปีแหละแล้ว
ครับลำปี ควายเป็นไหมครับคุณลุงครับ
เป็นแต่ไม่ระบาดเหมือนวัวนะควาย
อ๋อ
มันเป็นไม่กี่ตัวมันก็สุดเดี๋ยวมันก็เซาเราฉีดยา
ครับ
เราเอาพยายามจิ้มยาพยาธิบ่อยๆ
อ๋อ ครับ
วัคซีนหมอแจก
อ๋ออย่างของคุณลุงไอ้ตัวนี้ก็คือกำลังจะ
แทงยา
ฉีดพยาธิ
พยาธิมันมีตัวหนึ่งมันเหงา
ครับ อ๋อ
เราก็
ก็คือสังเกตอาการเอา
สังเกตอาการเราถ้าส่วนมากถ้ามันเหงาเราก็ฉีดยามียาฆ่าเชื้อส่วนมากให้ฉีดยาฆ่าเชื้อซะดีกว่า
ครับ
ถ้าเห็นควายเหงาฉีดยาฆ่าเชื้อก่อน
อ๋อฆ่าเชื้อก่อน
ฆ่าเชื้อก่อนเราค่อยไปเล่นในพวกยาออกซี่พวกยากาน่าพวก ยาแก้ไข้มันทีหลัง
ครับ อ๋อมันจะใช้ค่าบางทีมันมีเชื้ออยู่ใช่ไหมครับ
มีเชื้ออยู่เราต้องฆ่ายาฆ่าเชื้อให้ได้ก่อน
ครับ
ไอ้พวกมีสกิม
แล้วอย่างอื่นค่อยตามใช่ไหมครับ
ค่อยตาม
อย่างปีปีหนึ่งนี่ของคุณลุงได้ขายประมาณกี่ตัวครับแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยครับ
มันก็ตอบไม่ได้นะแต่ปีกายนี่ขายเยอะขายตัวผู้ด้วยตัวผู้ก็เยอะ
ครับ
แล้วตัวเมียสาวแล้วก็แม่ยิงแม่รุ่นนี้ไป3ตัว
ครับ ขายช่วงราคาแพงหรือช่วงถูกครับ
ช่วงถูกตรงนั้นช่วงนั้นช่วงราคาแพงตามไม่เป็นไร
อ๋อ
<laughs> จังหวะช่วงควายกำลังลงพอดีเลยตามมาเข้าโรงพยาบาล
ก็ ครับ ก็คือส่วนมากแล้วคนที่เลี้ยงส่วนมากก็ไม่ค่อยจะขายเท่าไหร่ใช่ไหมครับถ้าไม่จำเป็น
ไม่ค่อยขายถ้าไม่จำเป็น
อ๋อ
มันไปเสียไอ้นั่นให้เอกชนอ่ะโรงพยาบาลเอกชนมีไอ้ที่ตัวที่สแกนอ่ะ
ครับโอ้เครื่องสแกน
เครื่องสแกนลงรัฐเขาไม่สแกนให้ไง
หมดไปเท่าไหร่ครับค่าเครื่องสแกนนะครับ
50,000 กว่า
โอ้ดีที่เรายังมีสมบัติอยู่เนาะ
2 เที่ยว ครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่เที่ยวเดียวไงทางหมอเขาก็
อ๋อ
ส่งใบเอกสารมาเราก็ต้องเอาไป2เที่ยว
ครับ อันนี้ของ คุณลุงนี่อีกนานไหมครับกะว่าจะพอมีแบ่งได้ครับ
โอ้อีกนานอยู่เป็นปีนึงเนี่ยเพราะว่า
อ๋อเป็นปีเนาะ
มันมีแต่รุ่นเนี้ยเนี่ยเหลือแต่รุ่น
อ๋อมันยังเล็กอยู่
เล่นเล็กอยู่
ถ้าขายก็มันจะไม่ได้ราคาเนาะ
ไม่ได้ราคาครับผม
ครับ ก็คือถ้าพี่น้อง ชอบก็เดี๋ยว อีกสักประมาณมีแบ่งก็เดี๋ยวผมขออนุญาตคุณลุงภาพเดตใหม่ก็ได้นะครับเนาะ
ครับผม
วันนี้ก็ถือว่ามาพาพี่น้องมาดู
ครับผม
มาชมว่าตรงไหนมีบ้างเผื่อพี่น้องจะได้วางแผนถูกนะแล้วถ้าอย่างมือใหม่จะเริ่มนี่ต้องแนะนำคุณลุงจะแนะนำแบบไหนบ้างครับ
ให้ซื้อแม่ กายก็ได้แต่ขอให้แม่ลูกติดพวกมือใหม่จะเริ่มให้เริ่มจาก4-5แม่ไปเลยอย่าไปเริ่มแม่สองแม่
ครับ อ๋อ4-5แม่ไปเลย
4-5แม่ไปเลยเพราะว่าเราจะได้ทุนคูณง่ายถ้าแม่สองแม่เรา2
ครับ
ปีนี่เราไม่ได้อะไรเลย
ครับอย่างถ้าซื้อคือให้เน้นแม่ลูกไปเลย
แม่ลูกไปเลย
ครับ
ตัวผู้ตัวเมียช่างมัน
ครับ
แต่ขอให้แม่ลูกไปเลยอย่าไปเอาแม่สาวแม่สาวเราไม่รู้ว่าจะมีลูกไม่มีลูก
อ๋อเสียเวลาด้วย
เสียเวลาด้วย
ครับ แล้วถ้าอย่างเป็นตัวผู้นี่อายุเท่าไรคุณลุงถึงจะได้ขายครับ
มันก็รุ่นนี้
ควายตัวผู้ครับจะปล่อยถึง3 ปีไหมครับ
3
อ๋อ3 ปี ถึงจะได้ราคาหน่อย
ขึ้นอยู่ ช่วงนี้เราขัดสนมั่งอะไรมั่งอะไรแล้วแต่
ครับอ๋อช่วงจำเป็นใช้เงินเนาะ
ครับผม
อย่างแม่นี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับแม่นี้ แต่ละตัวก็คือ140ได้เนาะ
ครับผม
ครับความสูง140ได้แต่เขายังไม่ทันอ้วนเฉยๆเพราะว่าหญ้ามันไม่ค่อยมีครับ
โอ้โหไม่มีเลยไม่ฝนไม่ตกแต่
ครับ
ก่อนปีใหม่อ่ะ
ครับ
ตอนเกี่ยวกำลังเกี่ยวข้าวฝนไม่มีมาเลยถึงบัดนี้เลยยังไม่ตกเลย
แต่ถ้าแบบฝนหญ้าดีๆหน่อยพวกนี้โหอ้วนตับนะครับอย่างนี้
ตกก็ตก อ้วน ปีกายนี้มันย่องเลยปีนี้
ครับอ้วนตับเลย หลังจากคลอดมาแล้วกี่เดือนเขาถึงจะกลับสัตว์ครับสายพันธุ์นี้มูล่าผสมไทยเนี่ยครับหรือว่าแล้วแต่หญ้าด้วยครับ
แล้วแต่หญ้าแล้วแต่ตัวผู้ถ้าเรามีไอ้พวกกวนๆไว้ด้วยเนี่ย
ตัวผู้น้อย
ตัวผู้น้อยไว้กวนมัน
อ๋อช่วยกระตุ้นเหรอครับ
กระตุ้นต้องมีถ้ามีตัวผู้ใหญ่มันไม่ค่อยเป็นหรอกมันต้องมีตัวดื้อด้วย
อ๋อมันไม่ค่อยมากระตุ้นตัวเมียเหรอครับ
ครับถ้าตัวผู้ใหญ่ถ้าไม่เป็นจริงๆมันก็ไม่ใกล้เลย
ครับอ๋อมันจะอยู่เฉย
มันอยู่เฉยเลย
อ๋อมันไม่ค่อยมาดมไม่ค่อยมากระตุ้นใช่ไหมครับ
มันต้องมีตัวก็ทะลึ่งหน้า ตัวดื้อ
ครับ อ๋อมันถึงจะช่วยให้กับสัตว์ไปเฉลี่ยแล้วถึง2-3
ครับผม
เดือนไหมครับ
นี่เรา 3 เดือน4
เฉลี่ยแล้ว
เดือนนี่แล้วนี้เนี่ย3 เดือน
อ๋อประมาณราวๆนี้ครับ
แล้วนี้
ก็ไม่ถือว่านานนะครับเนาะ
ไม่นาน
แต่ถ้าหญ้าสมบูรณ์ก็จะไวกว่าใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ แล้วถ้าอย่างเราปล่อยไว้ให้มันสัก3 ปีตัวผู้เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องมันจะมาแอบทับไหมครับ
เราต้องดู
จะมาแอบทับหรือว่าเราต้องมาคอยดูเอา
คอยดูเอาแล้วเราเปลี่ยนตัวเรื่อยมันต้องมีตัว แทนมันตัวดื้อๆ
ครับ
ถ้าอย่างนี้กวนเลยเดี๋ยวเขาเยี่ยวออก
อ๋อต้องเอาออกก่อนเหรอครับ
ก็จะมีรุ่นนี้กวนเลยรุ่นนี้กวนเป็นแล้วควายขวบกว่าเลยกวนเป็นแล้ว
อ๋อเราต้องมีพื้นที่แยกเขา
แยกเขา
ครับแต่ถ้าขายก่อนก็ได้น้อย
ได้น้อย
อ๋อมันก็จะยากตรงนี้นะครับเนาะ ยากตรงนี้ ก็คือการจัดการเรื่องตัวผู้
นี่แหละตัวผู้นี่แหละ
ครับ แต่ถ้าอย่าง เราเลี้ยงปกตินี่ส่วนมากที่แต่ละฝูงที่ผมถามดูเขาจะขายเฉพาะตัวผู้ออกใช่ไหมครับ
ตัวผู้ออก
ครับตัวเมียก็จะเก็บไว้
เจ็บไปอย่างเดียว
อ๋อ นอกจากว่าช่วงจำเป็นต้องใช้เงิน
ใช้เงิน
ครับ จำเป็นต้องใช้เงินอย่างแม่นี้ ลูกเขาอายุประมาณเท่าไหร่ครับคุณลุงครับนี่ครับ
อันนี้ได้4 เดือนแล้วเนี่ย
4 เดือนแล้ว ก็ถือว่าโตอยู่นะครับ4 เดือนแบบไล่ทุ่ง
ในทุ่งอย่างเดียว
ครับ 4 เดือน เขาก็ไม่ตื่นเท่าไหร่นะครับเนาะอยู่ในคอกนะครับ
ไม่ตื่นถ้าอยู่ในคอกไม่ตื่นถ้าอย่าออกนอกไม่ได้เลย
ครับ อ๋อ
ถ้าอยู่นอกวิ่งตลบอบอวนเลย
ครับถ่ายยากนะครับนะถ้าอยู่ข้างนอก
หายาก
ครับ ถ้าอย่างพี่น้องมือใหม่จะเริ่มต้นก็คือสักประมาณ 4-5 แม่
4-5 แม่ไปเลย
ครับถ้าให้คุณลุงแนะนำ
ครับผมแล้วก็
ครับ
4-5 แม่ไปเลยมันถึงจะถอนคุณมันถึงจะได้ขายได้ง่าย
ครับ
อย่าไปเอาแม่สาวนะแม่สาวถ้าไม่เก่งจริงอย่าไปเอาไปเลี้ยงเลย
อย่า
อย่า
<laughs> เอาแม่ลูกดีกว่า
เอาแม่ลูกดีกว่า
ครับ แล้วปัญหาอุปสรรคของแต่ละปีนี่ส่วนมากมีบ้างไหมครับคุณลุงครับอย่างการเลี้ยงควายเนี่ยครับ
มันก็มีบางทีมันก็มียากมั่งอะไรมั่งซักกันไป
ก็ถ้าพี่น้องมือใหม่เริ่มต้นนี่พอได้ไหมครับคุณลุง
ได้ แต่ขึ้นอยู่เราจะสู้ไม่สู้เนี่ย
อืม
มันขึ้นอยู่กับใจคนด้วย
ครับขึ้นอยู่กับใจคนเนาะ
ครับผม
อย่างของคุณลุงก็80 กว่าตัวเกือบ100 ตัว เดินตามเงินล้านนะคุณลุง
แต่ช่วงนี้ราคามันไม่ค่อยอำนวยนี่
<laughs> ครับติดตรงราคาเนาะ
ครับผมแต่ก่อนนี้โอ้ยเย็นมาแขกมาทุกวันทุกวัน
อ๋อไอตัวนี้คือเป็นตัวชี้วัดเลย
ครับผม
วัดช่วงความต้องการมากน้อย
ครับผม
ครับ
แต่ตั้งแต่ มันราคามันตกลงนี่โอ้โหไม่มีใครมาใกล้เลยปีนี้อย่าปิด
อ๋อคนละเรื่องเลย
คนละเรื่อง
เมื่อก่อนนี่หัวกระไดบ้านไม่แห้งครับ
เย็นมาพวกซื้อมารอแล้วคาต๊อบแล้ว
<laughs> พวกซื้อมารอแล้ว อันนี้คุณลุงเข้าบ้านประมาณกี่โมงครับถ้าอย่างนี้ครับ
บางทีก็6 โมงมั่ง5 โมง 6 โมงกว่า
อ๋อ 5 โมง 6 โมงกว่าถ้าอย่างพี่น้องมือใหม่จะเลี้ยงถ้ามีแม่ไทยๆอยู่แล้วอย่างคุณลุงแนะนำก็คือเอามูล่าไปเติม
เอามูร่าไปเติม
เลือดสูงๆหน่อยไปเติมครับ
ถ้าจะหา แม่ควายเราหายาว ขอให้ติดยาวไว้ก่อน
อ๋อติดยาวไว้ก่อน
ติดยาวไว้ก่อนอย่าไปหาสั้นสั้นแล้วสูงมัน
ครับ
มันก็พอได้ถ้าสั้นแล้วสูงแต่ถ้าเกิดเราจะหาสั้น
ครับ
แล้วสูงได้ก็ดีถ้าเกิดเราหามันเราพอมีเงินเราก็ดูพวกยาว
ครับ
ถ้าพวกแม่ควายยาวมันจะพัฒนาง่ายมันจะไปง่าย
อ๋อให้ดูยาวๆก่อน
อยู่ยาวไว้ก่อน
ถ้าพี่น้อง สงสัยอยากจะปรึกษาก็เดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรคุณลุงขึ้นไว้นะครับเนาะ จะได้โทรมาปรึกษาเผื่อขอความรู้ขอแนวทางคุณลุงแต่ถ้าอยากพี่น้องอยากมาชมช่วงใกล้ๆขายนี่ก็พอได้ไหมครับคุณลุง
ก็ได้
พอได้อยู่เนาะ
ก็ได้
ครับเดี๋ยวผมจะได้เอาเบอร์เอาพิกัดขึ้นไว้ให้แล้วค่อยโทรหากันอีกทีนึงเดี๋ยวใกล้ๆมีขายเดี๋ยวผมจะขออนุญาตมาอัปเดตให้พี่น้องชมอีกทีนึงนะครับเนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขอขอบคุณคุณลุงมากครับคุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ